สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกกวักมรกตแบบใหม่กันค่ะ แบบเดิมๆเนี่ยก็คือเราปลูกไว้ในกระถางและหาที่ตั้งวางแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่ากวักมรกตเนี่ยเป็นไม้ที่เขาไม่ต้องรดน้ำนานๆเขาก็อยู่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นไม้ที่ไม่ชอบความชื้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาไปปลูกได้หลายแบบเลยนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่สามารถเอาไปตั้งวางในบ้านในร่มได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกใหม่ๆที่ดาวจะมาบอกกันวันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยดาวก็จะไปหา กระถางสำหรับแขวนมาก่อนเลยค่ะ ทีนี้ วัสดุปลูกเราต้องมีความโปร่งนะคะ แล้วก็เบาด้วยค่ะ เราใช้เป็นถ่านนะคะ รองก้นกระถางแบบนี้ตามด้วยดินค่ะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ ก็ผสมใส่กับมะพร้าวสับ ก็เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผสมกับมะพร้าวสับ พอใส่ดินไปประมาณครึ่งกระถางนะคะ ดาวก็จัดการนะคะ เอากวักมรกตที่เราปลูกไว้หรือว่าที่เราปักชำไว้เนี่ย เอามาปลูกลงเลยค่ะ เคาะดินเก่าออกก่อนนะคะ เพราะรู้สึกว่าดินเก่าเนี่ยจะแน่นเกินไปแล้วค่ะ กวักมรกตนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศที่สามารถปลูกได้ในที่ร่ม แล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ชอบน้ำมากค่ะ เรารดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งเนี่ย เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้แล้วนะคะ วันนี้ที่เราปลูกเนี่ยก็คือเราจะปลูกให้เป็นพุ่มเลยค่ะ แล้วก็จะเอาไปแขวนให้สวยๆนะคะ สำหรับวิธีการแขวนเนี่ยก็จะช่วยทำให้กวักมรกตของเราเนี่ยน้ำไม่ขังที่ก้นกระถางด้วยค่ะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ ข้างๆยังเหลือที่ว่างเราก็ไปตัดใบกวักมรกตนะคะ เอามาปักเพื่อตกแต่งข้างๆให้เต็มๆไปเลยค่ะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัดแล้วก็หาที่ปักลงไปเลยค่ะ ตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้เราจะปักแบบว่าทั้งก้านไปเลยค่ะ จะได้สวยๆเลยนะคะ กวักมรกตเป็นไม้ที่สามารถปักชำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และวิธีการชำนะคะ ก็สามารถชำได้ทั้งในน้ำ แล้วก็ในดินแบบนี้ ในทรายในขุยมะพร้าวได้หมดเลยนะคะ เราเคยทำไปหลายคลิปมากเลยกับการปักชำกวักมรกตก็ตามไปดูกันได้นะคะ อันนี้เราก็ตกแต่งให้ดูเป็นพุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราปลูกและปักชำจนเสร็จเรียบร้อยเป็นพุ่มสวยทีนี้เราก็รดน้ำล้างใบเลยนะคะ ใบเขาจะได้ไม่มีฝุ่นเกาะด้วยค่ะ หลังจากที่รดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็เอาที่แขวนนะคะมาใส่แบบนี้ ถ้าใครเนี่ยเป็นกระถางแบบใช้ลวดแขวนก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ พอเรียบร้อยแบบนี้เดี๋ยวก็ไปหาที่แขวนกันเลยค่ะ อันนี้ดาวก็จะมาหาที่แขวนนะคะ สำหรับที่แขวนของดาวเนี่ย ดาวจะแขวนไว้ที่ก้นกระถางของไม้แขวนอีกทีค่ะ เวลาเรารดน้ำชั้นบนนะคะ น้ำจะได้ไหลลงมาที่กวักมรกตของเราด้วย ได้สองต่อเลยค่ะ ข้างบนจะเป็นกระถางของพลูด่างนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกวักมรกต เป็นกระถางแขวนซ้อนกระถางแขวนแบบนี้ไปเลยค่ะ ข้อดีของการปลูกในกระถางแขวนแบบนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยกวักมรกตของเราเนี่ยเราสามารถที่จะรดน้ำได้ตลอดเลย รดข้างบนไหลลงมาข้างล่างนะคะ ไม่ต้องรดบ่อยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไม่ต้องกลัวความชื้นที่ใต้ก้นกระถางด้วยค่ะ วิธีนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบรดน้ำมากๆเลยนะคะ และการปลูกแบบแขวนแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะหาที่แขวนได้เยอะเลยค่ะ บางคนเนี่ยที่ตั้งวางมันหมดแล้ว หรือว่ามีพื้นที่น้อย เราก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ปลูกแขวนแบบนี้นะคะ เราจะปลูกสักกี่กระถางก็สามารถที่จะทำได้ด้วยค่ะ และกวักมรกตเนี่ยยังเป็นไม้ฟอกอากาศที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ถึงเราจะลืมรดน้ำเป็นอาทิตย์เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ขอบอกเลยว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ทำให้เรามีพื้นที่ในการวางต้นไม้ได้เพิ่มอีกค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ